เหนื่อยไหม ที่วันนี้ทำตามกฎคนอื่นเขา ถึงเวลาสร้างกฎของตัวเองขึ้นมาแล้ว สนใจตัวเองสร้างโลกของตัวเองฟังดูแล้วเหมือนกับ เห็นแก่ตัว แต่ผมเคยทำคลิปใน YouTube ไปแล้วนะครับว่า ยิ่งคุณ ไม่อยากเห็นแก่ตัวและเห็นแก่ผู้อื่นมากเท่าไหร่คุณยิ่งเห็นแก่ตัวมากเท่านั้น เพราะ เมื่อคุณบอกว่าฉันอุตส่าห์ทำเพื่อครอบครัว อันนี้ผู้ชายเป็นเยอะ ฉันไปทำงานเหนื่อยเพื่อครอบครัวอย่างนั้นอุตส่าห์อย่างนั้นอุตส่าห์อย่างนี้ คุณเห็นแก่ตัวมาก นะ เพราะจริงๆแล้วคุณไม่ได้ เห็นแก่เขาด้วยบริสุทธิ์ใจ เหมือนกัน ลูกหลาน นะ ลูกหลานเหมือนกัน ทำตามผู้ใหญ่ ทำเพื่อแม่ทำเพื่ออย่างนั้นทำเพื่ออย่างนี้สุดท้ายพอล้มเหลวขึ้นมา หรือพอไม่ได้อะไรขึ้นมาหรือว่าทำไม่ได้ บอกรู้อย่างนี้ไม่น่าเชื่อแม่เลยเนี่ยอุตส่าห์นะอุตส่าห์อย่างนั้นอุตส่าห์อย่างนี้สุดท้ายกลายเป็นว่าเขา นะ แล้วคุณคิดว่ามันจะเจริญไหมชีวิตมีแต่ปัญหา เพราะคุณจะเลือกที่จะอยากเป็นคนดีอ่ะ นะ แต่จริงๆแล้วคนดีไม่ต้องอยาก และจริงๆแล้วถ้าคุณเห็นแก่ตัวมากพอหรือสนใจตัวเองอ่ะไม่เรียกว่าเห็นแก่ตัวหรอกคำว่าเห็นแก่ตัวมันคือคำที่คนเห็นแก่ตัวพูดกับเรา โอเคนะ คำว่าเห็นแก่ตัวคือคำว่าคือคนอื่นอ่ะที่มันเห็นแก่ตัวมันมาบอกเราว่าเราเห็นแก่ตัว คือมันเห็นแก่ตัวคืออ๋อถ้าฉันไม่ทำตามแกเนี่ย คือฉันเห็นแก่ตัวแต่แกอยากให้ฉันทำตามแกแกไม่เห็นแก่ตัวเลยเนาะ ก็แบบนี้ แต่ประเด็นก็คือจริงๆแล้ว เราทุกคนน่ะมันย้อนกลับไปข้อ2ไง นะ ว่าเราน่ะสร้างโลกของเรา คุณรู้ได้อย่างไรว่าความคิดคุณเป็นของคุณ เพราะตอนนี้โลกของคุณน่ะมันเป็นของสภาพแวดล้อมคุณไปหมดแล้ว มันไม่ใช่โลกของคุณเลยทุกวันนี้มันเป็นโลกของสื่อ ที่คุณดูอยู่เช่นวันนี้คุณดูรายการอะไรอยู่โหนอะไรดราม่าเรื่องไหน โลกของคุณก็จะเป็นอย่างนั้นแล้วก็คิดว่าเนี่ยนะช่วงนี้นะมีการ อะไรแชร์ลูกโซ่อีกแล้วนะผมก็เคยทำคลิปนะพวกแชร์ลูกโซ่เนี่ยเคยช่วยคนมาเยอะละ เลิกช่วยละ นะ หรือว่าอะไรอีก หรือว่าไปดูรายการอะไรอีก เนี่ยนะมันมีเหตุการณ์ร้ายอย่างนั้นเนี่ยนะน้ำท่วมนี่นะแย่อย่างนั้นแย่อย่างนี้ โอเค ไม่ผิด ไม่ผิดครับ ไม่ผิด แต่มันใช่สำหรับคุณไหม จิตวิญญาณคุณถามตัวเองคุณจิตวิญญาณคุณมันอยากจะบอกว่าเกี่ยวกับตูไหมเนี่ยเกี่ยวกับตูไหม ไม่ใช่ไม่เกี่ยวเลย นะ บางคนอย่างเงี้ยนะมีปัญหาด้านความรัก นะก็ไปดูรักสามเศร้าคนอกหักนะ เป็นโรคซึมเศร้าผูกคอตายคนอกหักนั้นอย่างนี้โรคมีการโกงกินกันนะแล้วก็มีการทิ้งกันนะรักสามเศร้ารักสี่เศร้า ก็ฝังลงไปฝังลงไปด้วยสื่อคุณโลกของคุณก็จะเป็นแบบนั้น เพราะฉะนั้นสร้างโลกของคุณขึ้นมาผมถึงบอกไงว่าถ้าวันนี้คุณไม่อยากตื่นนอนแสดงว่าคุณกำลังทำในสิ่งที่ไม่ชอบ ก็โลกของคุณมันเลยไม่สวยงามไง แต่ทำไมบางคนเขาอยากที่จะตื่นจังพรุ่งนี้นะคุณรู้ไหมขณะที่คืนนี้คุณกำลังจะเข้านอน มีคนอยู่สองประเภท คือนอนไม่หลับกับคนที่อยากนอนหลับแบบเต็มอิ่มแล้วพรุ่งนี้พร้อมจะไปเที่ยวใช้ชีวิตว้าว กับคนที่ไม่อยากนอนไม่หลับแล้วพรุ่งนี้ก็ไม่อยากตื่นอีกแล้วท้อแท้ มันมีอยู่ทุกวินาที คุณเลือกได้คุณจะเป็นคนไหนเพราะฉะนั้น สร้างโลกของตัวเองก่อน ด้วยการสนใจตัวเองก่อนอาจจะดูเห็นแก่ตัว อาจจะดูเพราะ คุณไปคิดว่าเขาจะมองว่าคุณเห็นแก่ตัวใช่ไหม คนเป็นพ่อเป็นแม่นะครับ เขาเห็นคุณมีความสุข เขาก็โอเคแล้ว เพราะฉะนั้นสนใจตัวเอง คนเป็นหมอผมพูดเสมอ ไม่สามารถรักษาคนไข้ได้ถ้าเขาป่วย วันนี้คุณป่วยอยู่คุณจะไปช่วยเหลือไปรักษาใครได้ คนจนไม่สามารถช่วยคนจนได้ คนไม่ตื่นรู้ก็ไม่สามารถช่วยคนไม่ตื่นรู้ได้ เพราะฉะนั้น ก่อนจะเริ่มอะไร ก่อนจะวิพากษ์วิจารณ์อะไร เริ่มตรงนี้ ผมมีข้อคิดให้ เมื่อคุณเริ่มตื่นรู้ คุณลองมองไปรอบๆทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสอนคุณทั้งหมดเลย วันนี้ผมไปเดินห้างเนี่ยก่อนมาไลฟ์เนี่ย นะ ไปกินไอติม ผมชอบมาก ในห้างเนี่ยเดี๋ยวนี้เขา ใครเดินห้างบ่อยๆใครเห็นบ้างว่าเดี๋ยวนี้พนักงานในห้างเขาก็ไลฟ์สดละ ไลฟ์สดขายของในห้างนั่นแหละ นะขายให้เจ้าของห้างนั่นแหละ นะขายของแบรนด์เนมมาแหละ ทักสดทักนั้นทักนี้ คุณรู้ไหมว่าถ้าเขาตื่นรู้มากพอ เขาจะรู้ว่า ไม่ช้าก็เร็ว นะ คุณก็ต้องโดนบังคับให้ทำแบบนี้อยู่ดีแล้วทำไมคุณไม่ทำเพื่อตัวเองถ้าคุณจะไลฟ์สดขายของใช่ไหมให้ห้าง ให้เจ้าสัวต่างๆสุดท้ายคุณก็ต้องทำอยู่ดีเพราะโดนบีบบังคับด้วยงาน แต่คุณไม่ไลฟ์ให้ตัวเองบ้าง คุณหลงลืมตัวเองไปหมดเลยทุกคนเลย ผมก็อยากจะบอก ทุกคนเหมือนกัน ว่าแบบอยากจะบอกเขาเหมือนกันนะที่ผมเจอที่ผมเห็นนะคืออยากจะให้เขา ตื่นรู้แต่เรารู้ว่าทุกคนไม่ใช่ว่าทุกคน ถึงคราวที่เขาอยากจะให้เราช่วยมันจะมีคนที่อยากให้เราช่วยกับคนที่ไม่อยากให้เราช่วยหรือจังหวะ มันจะมาเองครับเมื่อถึงจังหวะไม่ใช่มันจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญคุณจะเจอผมเนี่ยที่คุณนั่งฟังอยู่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญจำไว้ นะครับ คือถึงเวลาแล้วที่คุณต้องเจอ ครูบาอาจารย์เจออะไรเงี้ยมันถึงเวลาเอง ส่วนตัว คุณรู้ไหมว่าเขาไลฟ์สดเนี่ยในห้าง ทำงานให้ในห้างเจ้าสัวต่างๆเนี่ยทำงานให้เขา ก็ไปยืนในห้างอยู่แล้วโอเคนะก็ดี ต้องไลฟ์สดให้เขาด้วยนะขายของออนไลน์ให้เขานี่ตักติ๊กตักติ๊กตักอาจจะ1ชั่วโมงครึ่งชั่วโมงไม่รู้ แต่ถ้าเขาคิดได้นะ ถ้า1ชั่วโมงที่ฉันเสียไปกับไลฟ์นี้แล้วฉันมี skill ในการพูดไลฟ์เพราะถูกบังคับอยู่แล้ว แล้วย้อนกลับมาบ้านตอนเย็น ลองไลฟ์สดให้ตัวเองสักนิดหนึ่งสิเอาอะไรมาขายให้ตัวเองดูเป็นการสร้างนิดๆไง วันหนึ่งเขาจะมี skill ติดตัวเพิ่มขึ้นมาเป็นการเรียนรู้ นะคำว่าชีวิตยากลำบากก็จะไม่ใช่ละเขาจะเป็นบันไดแบบนี้ชีวิตเขาจะเป็นบันไดเห็นไหมพอคนเริ่มตื่นรู้มันทุกอย่างมันจะสร้างสรรค์ นะบางคนมองว่า อะไรอ่ะเขาเหนื่อยนะเขาทำงานเหนื่อยนะทำงานอย่างนั้นเขาเป็นทำผมมองถึงว่าเขาจะไปได้ไกลแค่ไหนนะโอ้โหชีวิตเขากำลังจะขึ้นนะเนี่ยถ้าเขาตื่นรู้หรือพลิกมุมอีกนิดเดียวเนี่ยชีวิตเขา พุ่งเลยนะเพราะในเมื่อเขาต้องทำอยู่แล้ว คนเราจะตื่นรู้มี2กรณีครับ ตื่นรู้มี2กรณีคือ1โดนบังคับ แบบนี้ ด้วยเหตุการณ์ วันนี้คุณเจอเรื่องยากๆเจอเรื่องแย่ๆคุณโดนบังคับด้วยเหตุการณ์หนึ่งเลย2คือ คุณเริ่มไม่รู้จะทำอะไรกับชีวิตละนั่นแหละถึงจะตื่นรู้ก็ส่วนใหญ่จะเป็นคนที่เริ่มเกษียณเริ่มอะไรอย่างเงี้ยจะมี2ประเภท เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้จำไว้ว่าคุณเจออะไรที่มันยากๆเจออะไรที่มันเป็น ปวดหัว นะ เขาบังคับให้คุณออกจากจุดนั้น ไม่ใช่ว่าออกจากงานนะออกจากความคิดจุดนั้นเขาบังคับให้คุณ เนี่ยนะก้าวไปอีกขั้นหนึ่งอีกขั้นหนึ่งได้แล้วแล้วถ้าคุณไม่ก้าวใช่ไหม ไม่ก้าวใช่ไหมเขาก็จะส่งมาอีกส่งมาอีกส่งมาอีกให้ชันขึ้นชันขึ้นชันขึ้นจนคุณเนี่ยยืนอยู่ตรงเนี้ย นะแล้วคุณก็มองเห็นแค่ตรงนี้เป็นกำแพงแล้วคุณก็เห็นทางไปไม่เป็นจริงๆแล้วมันเป็นบันไดให้คุณก้าวขึ้นไปถ้าตัวคุณใหญ่พอ ขาคุณก็ก้าวได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำก็คือขยายตัวเองให้ใหญ่พอ ตื่นรู้ให้ไกลพอทำไมผมเห็นนะว่าชีวิตเขากำลังเจริญผมเห็นแต่ความเจริญรุ่งเรืองของเขาเลย แต่เขาอาจจะเห็นว่า ทำไมต้องมาไลฟ์สดขายวันนี้ยืนขายเฉยๆก็ดีอยู่แล้วคือถ้าเขาโลกของเขาเป็นแบบนั้นเขาจะมองไม่เห็นไง เพราะฉะนั้นสนใจตัวเองสร้างโลกของตัวเองคุณต้องสร้างโลกของตัวเองไม่ว่าจะรูปแบบไหนก็ตาม นะอันนี้คือสิ่งที่เอามาแชร์แล้วกันเป็นเรื่องสดๆด้วยนะที่เจอวันนี้